Creamy creamy หน่อย ทุเรียนพรีเมียมของพิมรี่พาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก็บอยชอบรีวิวนะคะวันนี้มารีวิวของเพิ่งได้เมื่อเว้ยน้ำไหล เมื่อหนึ่งนาที ที่ผ่านมานะครับเป็น ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับของพิมรี่พายนะครับ เขาก็ส่งอินเตอร์เอ็กซ์เพรสแบบห้องเย็นเลยนะครับ คือจริงๆมันมีกล่องนะแต่ว่าน้องเขากลับไป นี่อุ้ยหอมมาก หอมมาก หอมมากจริงๆ อุ้ยหอมแบบกลิ่นแบบทะลุทะลวงมากเลยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเลยนะครับ คือสั่งมาเลยราคา สี่ร้อยสิบหก บาทนะครับรวมส่งแล้วเนาะ ครึ่งกิโลครับผมห้าร้อยกรัม คือซื้อข้างนอกครึ่งกิโลก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบจริงๆอะคือตั้ง ตั้งอยากลองด้วยแหละเนาะของพอเป็นของพิมรี่พายก็อยากลองแล้วก็แต่จริงๆคือปีนี้เกินโควต้าแล้วนะเพราะว่าตั้งใจว่าปีหนึ่งนะฤดูหนึ่งเนี่ยจะกินประมาณ สองสาม ลูกแต่นี้มันเลยมาแล้ว แต่ก็อยากกินแต่คือแบบดูเออดูออกว่ามันเป็นพรีเมียมอะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พิมรี่พาย Durian by พรีเมียม Durian by พิมรี่พายนะครับผมก็จะมี เขาก็จะมีเหมือนแบบหนูบอก ข้อมูลโภชนาการนะครับ ก็คือ หน่วยบริโภคห้าร้อยกรัมต่อหนึ่งกล่องก็จะดูแบบเป็นทางการนะพลังงานทั้งหมดหนึ่งกล่องเนี่ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลแคลอรี่จากไขมันหกร้อยสี่กิโลแคลอรี่จ้ะ แล้วก็จะมีแบบคาร์โบไฮเดรตได้เท่าไหร่ไขมันได้เท่าไหร่โอ้ดีจังเลยอ่ะ ก็ดูเป็นทางการนะ ได้สามพูได้พูหนึ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีเหมือนกระดาษห่ออย่างเงี้ยครับ หอม เนื้อก็แบบดูพรีเมียมนะ อันนี้คือ ครึ่งกิโลเนี่ยได้ สามชิ้น เดี๋ยวเรามาชั่งกันว่ามันตรงเป๊ะหรือเปล่านะแป๊บนึงนะมาไปเอาเครื่องเครื่องชั่งแป๊บนึงนะ นี่เรามีกิโลนะครับผมกิโลชั่งของนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะลองชั่งทั้งแพ็กเกจก่อนนะ ทั้งหมดนี้เลยนะ ดิงดิง เดี๋ยวไปขอดูก่อนได้ไหม ถ้าทางแพ็กเกจเลยจะอยู่ที่ห้า อุ้ยเยอะเหมือนกันนะห้าร้อยเดี๋ยวไปฉัน โอเคไปจูนแล้วนะ ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบขีดห้าร้อยเจ็ดสิบกรัม ห้าร้อยเจ็ดสิบกรัมนะ เดี๋ยวเราเอาแต่ทุเรียนคือบอยกับแม่บอยกินคนเดียวอยู่แล้วล่ะแม่ไม่กิน เอาวางนะ เอาแต่ทุเรียนวางนะ อันนี้ก็หนักอยู่ โอ้ยแกเอ้ยเป๊ะมากแม่คุณเอ้ย ทุเรียนตกทุเรียนตก ห้าร้อยเป๊ะเลย ใบยกมาจากเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดวางกับพื้นนะ ห้าร้อยเป๊ะโอ้โหมาตรฐานมาก เลิศนะอันนี้ต้องชมนางนะ เดี๋ยวเรามากินกันนะ เดี๋ยวเรามากินกัน ไปขอชิ้นเล็กๆก่อนเนาะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพิ่งหิวแล้วก็กินข้าวไปเมื่อกี้จ้ะ แต่มันมาส่งแล้วอะเราก็ควรจะกินเลยนี่ คือจะบอกว่าหอมมาหอมอารมณ์เหมือนทุเรียนกวนเลยอะ มันไม่เหมือนทุเรียนสกอะแต่มันเป็นทุเรียนกวนอะกลิ่นมันนะ อ๋อข้างนอกนี่คือแบบแห้งนะครับไม่เละเลยแต่ข้างในมันจะเป็นเนื้อแบบ creamy creamy หน่อยอย่างเงี้ย ถึงว่ามันหอมคือกลิ่นมันหอมมากเลยนะ อย่างเงี้ย creamy creamy หน่อยอะ อืม อืม คือ ในความเห็นส่วนตัวของบอยนะ ถ้าเป็นทุเรียนปกติที่ซื้ออ่ะ กลิ่นไม่หอมเท่านี้สองก็คือว่าถ้าสั่งข้างนอกกรอบอ่ะ ข้างในมักจะแบบ ไม่นิ่มเท่าที่เราต้องการ เนื้อออกมามันจะเหมือน มันก็จะเป็นในโทนเดียวกันคือกรอบก็กรอบไปทั้งหมดเลย แต่ถ้าจะเอาข้างในนิ่มข้างนอกก็จะไม่กรอบแบบที่เราชอบมันก็จะเละๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับจะหาที่แบบกรอบและนุ่มกรอบและนุ่มไม่ยากในราคาครึ่งกิโลซึ่งปกติข้างนอกเนี่ยที่ไม่พรีเมียมมันก็สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยแล้วนะ ถือว่าโอเคนะ ก็คือกินอย่างไม่ได้สั่งมาแค่กินให้อิ่มครับสั่งมากินให้ลองหรือว่าสั่งมากินแบบ ให้มันแบบเออรันจวนใจฉันกินแบบทุเรียนพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย ฉันกินทุเรียนพรีเมียมเนี่ยอืม ได้เนาะ ได้เลย ก็จะกินน่าจะหลายวันอยู่ เพราะว่าควบคุมน้ำตาลน้ำหนักตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แค่นี้นะครับ ทุเรียนพรีเมียมของพิมรี่พายจ้ะ ก็ ส่วนตัวนะครับรวมทุกอย่างแล้วบอยเต็มสิบบอยให้ บอยชอบนะถือว่าบอยชอบอันเนี้ย บอยให้เก้า ให้เก้าเต็มสิบ ส่งก็ประมาณบอยสั่งประมาณวันอังคารนะครับวันนี้วันศุกร์ ก็ สี่วัน ถือว่าได้เร็ว ผลไม้มักจะได้เร็วครับ เพราะผลไม้เนี่ยไปสั่งรอบที่สองแล้วรอบแรกคือส้ม ก็ได้เร็วเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าได้เร็ว มันจะได้เร็วกว่าของปกติที่เราสั่ง ของปกติที่สั่งมันจะเจ็ดวันอย่างเร็วสุดนะ ช้าสุดก็น่าจะสักสิบกว่าวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใครอยากลองก็ไปสั่งของนางได้นะครับ พิมรี่พายก็ถือว่าแบบเออช่วยนางอุดหนุนมันไม่เยอะเนาะเงินประมาณนี้ก็ถือว่านางเออเผื่อนางเอาไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่า happy happy นะกับทุเรียนพิมรี่พายแบบพรีเมียม สี่ร้อยสิบหก บาท ครึ่งกิโลจ้ะ ไงไปฝากช่องบอยจิรันธนีด้วยนะครับ จะพยายามแบบมารีวิวอะไรนะ ถ้าเกิดแบบเกาะกระแสพิมรี่พายเยอะหน่อยช่วงนี้ก็อย่าด่ากันไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพราะว่าต้องเฝ้าแม่แล้วก็สั่งของรีวิวของพิมรี่พายเยอะมาก มันมีของน่ารีวิวเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อยๆแล้วกัน ฝากช่องบอยจิรันธนีด้วยครับบ๊ายบาย